สวัสดีค่ะ มาเจอกันยามเช้า สวนดอกไม้สวนหย่อมเหมือนเดิมนะคะ มาวันนี้ดอกบานแล้วบ่ได้มาโดนแล้วเนาะคะเป็นเดือนแล้วค่ะ เป็นเดือนแล้ว นี่ค่ะ ออกกำลังกายวันนี้ก็เลยมา ดูต้นดอกไม้ที่ปลูกไว้นะคะ
แต่พื้นข้างล่างมันแข็งนะ ถ้าดินข้างล่างไงน้ำข้างล่าง
ต้นอะไรนะเนี่ย
ฤาษี
ต้นฤาษี
ใจฤาษีละทนฤาษีเนี่ยทนมากนะ
ค่ะ อ๋อต้นฤาษี
ทนมากแล้วคือดูมันงามนะโอ้โห ทนแน่หนู ทน
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนะอีกหน่อยนะมันสวยมากนะสวยแตก
ปลูกเป็นแถวเป็นแนวยาว
แตกออกนะ
นี่ก็มาใช้วิธีการตักน้ำแบบโบราณ เอาใส่เชือกลงไปใส่ถังแล้วก็ดึงขึ้นมาออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
ออกกำลังแขน
แต่ออกกำลังแขนกำลังกาย
ออกกำลังแขน
ออกกำลังแขนค่ะนี่ค่ะ ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้มา รดน้ำต้นไม้ดอกไม้สวยงามด้วยค่ะ ปลูกไว้ อ่า เป็น ที่พักผ่อน ออกกำลังกายด้วยอันนี้คือดอก ดอกกำลังสวยงามนะคะนี่คือดอก ดอกกระดุมทองใช่ไหมนี่ อันนี้กระดุมทอง
จะซื้อมาใส่
สวยงามมาก
ใส่กระถางเอามาตั้ง
อันนี้อะไรเนี่ยดอกสวยๆเนี่ยสีแดงขาวเนี่ย
นี่อันนั้นดอกอะไรอะไรเสื้อเสื้อ
ผีเสื้อหรือเปล่า ดอกผีเสื้อป่ะสัน อันนี้คือดอกผีเสื้อนะคะ อันนี้คุณนายตื่นสาย อันนี้เพื่อนเห็นแดดเพื่อนถึงจะบานบ่ อืมตอนนี้ยังไม่บานนะคะตอนนี้ยังเช้าอยู่ยังไม่แดด นะคะบรรยากาศธรรมชาติสวยงามเอามาให้ชม ยามเช้ากันนะคะ ริมริมบึงตรงนี้ก็จะมีปลาปลาตัวใหญ่มากปลาอยู่ในน้ำเนาะ ข้างบนก็จะเป็น อ่า หญ้า หรือต้นดอกไม้ไม้ประดับในต้นแคนะคะ ต้นแคนี้อ่าหมดฤดูเป็นดอกแล้วเนาะ อีกสักหน่อยแล้วก็จะบานขาวเต็ม ร่วงลงมาเอาดอกไปลวกทำกับข้าวทำอาหารได้ค่ะอันนี้ก็คือ ทองอุไรนะคะทองอุไรต้นเล็กอยู่นะคะทองอุไรก็สวยค่ะสีเหลืองอลาม นะคะ สวยงามมากจ้ะ ตรงนั้นก็โรงออกกำลังกายเหมือนเดิมนะคะ โรงออกกำลังกายนะคะ คนก็มาวิ่ง ยามเช้านะ ทั้งวิ่งทั้งฟิตเนสอ่าก็ออกกำลังกายมี หลายอย่างนะคะเนาะที่เราเลือกเล่นกันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อันนี้ดอกเข็มทอง ดอกเข็มทองที่ อ่า เป็นพันพันดอกใหญ่นะคะนะพันดอกใหญ่สวยงามมากค่ะ รดน้ำไว้ จะเข้าหน้าแล้งแล้วจะหมดฝนแล้วเนาะ จะหมดฝนแล้วค่ะ พฤศจิกาธันวา ยาวไปถึงสงกรานต์เมษาเนาะต้องใส่ต้องให้น้ำตลอดนะคะ งั้นก็จะ อยู่ไม่ถึงหน้าฝนเนาะ ตอนนี้ก็ยังมีต้นไม้ให้ดูเขียวชอุ่ม หน้านี้เนาะ อีกสักหน่อยหน้าแล้งเข้ามาใบก็จะผลัดใบก็จะร่วงใบก็จะร่วงโรยเนาะค่ะ ก็เอาภาพบรรยากาศยามเช้าที่ สดชื่นแจ่มใสตอนออกกำลังกายมา ให้ชมกันนะคะวันนี้นะคะ